สวัสดีครับมาพบกับ STUPUTT อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม mini world กับ STUFox นั่นเองนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ สวัสดีครับมาสเตอร์
สวัสดีครับวันนี้มอบภารกิจให้
อ่า วันนี้
ศัตรูพุทธ
นะ
ตีไอ้ข้างหน้าเราก่อนศัตรูพุทธไอ้ข้างหน้าเราก่อน ไอ้มันมาแล้วศัตรูพุทธอยู่ไหน ศัตรูพุทธ ศัตรูพุทธอย่านิ่งดิอย่านิ่งดิ มันมาสองตัว
ชันชัน
แล้วมาเปิดคลิปตอนกลางคืนมาบอก
โอ้ นี่ไง
ทำไงอะนอนก่อนปะ
นี่ไง เนี่ยเนี่ยมันมีหมาเนี่ย
นะ
เนี่ย
ศัตรูพุทธ ศัตรูพุทธมาดูนี่เร็ว
นี่ไงได้แล้วเนี่ย
อ่ะได้แล้วเหรอ ศัตรูพุทธแล้วมันมากัดผมทำไม คุณไปตีผมเมื่อกี้อ่ะมันนึกว่าผมเป็นศัตรูอ่ะ ตายแล้วศัตรูพุทธ ศัตรูพุทธไปตีตัวนู้นไปตีอาปาเช่ไปตีอาปาเช่ไปตีอาปาเช่ ไปตีแล้ว ตีอาปาเช่แล้วศัตรูพุทธ โอ้ยมันกัดผมฆ่าแล้วเอา
ฆ่ามันเลย
จะตายแล้วศัตรูพุทธ
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
ตายแล้วผมจะตายแล้ว คุณสั่งมันหมอบก่อนสั่งมันหมอบก่อนแล้ว โอ้ย
มอบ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 
โอ้
มอบ
ไล่มา
มอบ
ใจร้ายที่สุด มายังโอ้ยตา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 ยเลยใช่ไหม ไม่ยอมแล้วนะเออให้มันหมอบก่อนไอ้อย่าไปทำมันไกลๆ เฮ้ยอะไรเนี่ย มานี่ โอ้ใจร้าย ก็คือถ้าเราให้ กระดูกมันแล้วมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงเราถ้าเกิดเราไปโจมตี คู่ต่อสู้อ่ะมันจะโจมตีด้วยเมื่อกี้แสดงว่าศัตรูพุทธตีผม
อ๋อ
เข้าใจไหมมันก็เลยไล่กัดผมกัดตายเลยเมื่อกี้
มาสเตอร์งั้นมาสเตอร์ไปเอาตัวใหม่โอเคมันจะได้ไม่กัดมาสเตอร์
อ่าอ่ามันก็คุณตีผมไงก็นึกว่าผมเป็นศัตรู เอาฆ่าตัวนั้นเหรอเอาฆ่าก่อนฆ่าก่อน
เดี๋ยวก่อน
ฆ่าก่อนฆ่าก่อน อุ้ยคุณอาวุธ โอ้ยตกหลุมไอ้ โอ้ช่างไม้นี่
อืม
ดูดิคลิปที่แล้วครับคลิปที่แล้วครับ
ก็นั่นน่ะสิ
ศัตรูพุทธจับจับช่างไม้มาหนึ่งคนครับนี่นอนอยู่เนี่ย นอนอยู่เนี่ย
เนี่ย นี่
เออ
จริงจริง
แล้วเขา อย่าไปตีเขานะอย่าไปตีเนี่ย
นี่
แล้วเขาก็เขาก็มาตัดต้นไม้ผมเนี่ยเห็นไหมต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ไม่พอนะคุณผู้ชม เขามาตัด
ค่ะ
พื้นที่ผมปูไว้ด้วยไม้ศัตรูพุทธมานี่ดูคนดูจะได้เอ้าใครตีบ่ะโอ้ย
ผมไม่ได้ตี
โอ้ยอยู่ไหนโอ้ยนี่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 อาปาเช่อาปาเช่อาปาเช่ ตอนนี้วุ่นวายครับ พุทธไปนอนก่อนตะกี้เล่าถึงไหนแล้วแล้วก็
อ้า
เสร็จแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ดูไฟไหม้ นี่ครับเขาก็มาเจาะไอ้ไม้เนี่ยผมไปไปพุทธไปนอนพุทธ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 นอนแล้ว อยู่ไหนแล้ว STUPUTT อยู่บนบ้านนะเตียงมีไหมตรงบ้านตรงบ้านมีเตียงสองอัน
นี่ เฮ้ย
นั่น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 
ม็อบ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น คุณอย่าตีผมนะคุณหลบไปก่อน เออคุณหลบไปก่อน ไปรอด นอนนอนนอน
นอนนอน
นอนแล้วนะ
มาเซอร์ไปตีมันนะ
ตีมันไม่ได้มันมันกัดผมตายเลยมันดุมากเลยตัวนี้ ผมต้องเอาไว้บ้างละแต่ผมไว้ตี คุณอย่าตีผมนะคุณอย่าตีผมนะ หมาคุณนี่ดุมาก เฮ้ย
มันตามมาแล้วไปเร็ว
เฮ้ยดู ดูไอ้ตัวนี้วิ่งหนีอาปาเช่ดิ
เฮ้ย
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวนะอาปาเช่
หมอหมอ อย่าไปไหนนะ
เฮ้ยตัดโอ้ตัดอีกแล้ว ตายแล้ว โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เออแล้วขึ้นทำไมตรงนั้น อีเชี่ย
วิ่งเถอะมันเห็นแล้ว
ไป
อะ วันนี้เราได้อะไรบ้างเนี่ย ได้หมามาตัวหนึ่งไหนบอกจะไปจับลิง มาน้องหมามา
อืม
อ่ะ โอเคไป นี่ได้ศัตรูพุทธจูเนียร์มาตัวหนึ่ง
โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ STUFOX และ STUPUTT ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ STUFOX และ STUPUTT ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเฮ้ยหมาจู่โจมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย พุทธ พุทธโอ้ย โอ้ยมันไล่งับตายเลยตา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 ย นี่มันบ้านผมนะคุณมาทำอย่างนี้ได้ยังไง